ปลาพาดงพี่น้องเ,ยเ้ยเรียมมุนเข้าไปตัดเขื่อกล้วยือดยหมุดขวัวต้นกล้วยเห็นบได้หกบได้ห้าย่ะน้องางดุดไปเท่านั้นแหละดูดูมีติดมาหดแล้วกล้วยเขื่อนี่พี่นอ้องกล้วยอยู่ใส่ ไปดีทุกคนเมื่อนี้เราพาทุกคนมาตัดกล้วยเนาะดีกล้วยเรือนี่เราแก่แหงและได้เวลาแล้วบุ่มเลี้ยวเรือนหนึ่งตัวนี้เราต้องบึงขวกสำรวจเรือกล้วยเถาสิลงมาตัดก่อนเนาะนยงซส้ายิยงขวาหามุมตกมุมยังถือว่าเอาองศาที่แน่นอน มันเร็วลงมือแทบไม่ได้สุดอย่างเดียวพี่น้องแล้วฟันฟันไปเลยอ่าถ้าว่ามันง่อยลงมาแต่ว่าก็บตัดสูงๆเลยล้ะพี่น้อง,งใหา่เคือกล้วยตกมาพื้นกล้วยทีซ้ำผิวซิบงงามเ่นวะในค่าที่โกงราคาได้เลยพี่น้อง จากวีละห้าพันนี่ยก็เหลือยวีสามพันแล้วได้อำมาผิวบางงามเนี่ยแล้วค่อยดึงลงมานิ่มๆน,น,นวยนๆไอ้ัวขี้เหรรถเบนตัดลงมาแล้วตัดลงมาแล้วเกลแหงเกลแหงแต่ว่าก็ยังเันโมยใหญ่แทยใหญ่วานะแต่ว่าหิวแล้ว นี่พี่น้องครับตัดกล้วยกะคักคักวานโบไฮอ่าเกลือกล้วยตกลงไปฮอดพื้นพี่น้องกะพอดีพองามตัดกระบอยขาดตัดให้มันดึงลงมาได้ดูดูดูตรงนี้เงินน่ะเงินเฟอ้ราคากล้วย ตะกี้หวีหนึ่งห้าพันกิ๊บเดี๋ยวนี้จะขึ้นมอส <c oughs> กันยุนคะกอนหลวงก็แม่นสิพันแล้วบ่ะคือปากกระดิ่งนี่ตามเห็นไปถามนี่หกพันล่าสุดเราบ่ต้องห่วงเนาะเรื่องเงินเฟ้อเนาะพี่น้องวันนี้รัฐบาลออกมาแล้วออกคำสั่งธนาคารกลางค้ายๆควบคุมอัตราเงินเฟ้อ ซีมูหรือซีจาเลยถ้าที่ตามตอนต่อไปพี่น้องการแทรกแซงกลไกลตลาดนี้มีราคาที่ตรงใจเสมออันที่ว่าวังกี้ว่ารัฐบาลควบคุมมนเพื่อมาควบคุมอัตราลแลกเปียโน,เ,นเพื่อมอยอัตราเลกเปลียนตกต่ำเกินไป เมื่อกี้ว่าวนละเอียดอ๋อวันนี้กวนสีตัดเครืองลงมาเขากาเก็บใบตองอยังมาฮองกันเนาะงั้นคือว่ามีวาดมีทรงหน่อยนึองเบิ้งคือ <c oughs> ว่าเฮาอันรักษาผิวกล้วยเป็นยางดีฮะ ลองจากเขาตัดเครือกล้วยลงมาแล้วบาดนี้เนาะแยกเป็นวีพี่น้องขนย้ายยังไงเอากระมานแบ่งออกเจอระวีเจอระวีหัวไอ้เมื่ายอะไรตัวนี้ <c ười> เวลาขนย,าย,ย้ายอียงจึงสะดวกขึน้นเนาะพี่น้องมันบมหนักบโมย กบไปเทะบีเริ่มงัดเริ่มงัดแลวมีดอาันโบคมบันใดทั้งบคมแล้วก็ทั้งไงพวกบางเดือวก็ไปปาดถือมะกล้วยเป็นหนาวต้องใส่มีดหน่อยๆคมๆเนาะกัรไปเกาะไปดึงเหรเห็นเห็นคลิป าทางปฏิเรศก็ว่าดึงปดปดปดป,ด,ปดง่ายๆวัดลงไปปาดิ่งว่าวสันเหนียวบมเหนียวเสือกล้วย <c oughs> นี่เหนียวโมเป็นายพี่น้องเลย่วีทีสองสามก็คอยเงี้ยงก็คอยเงี้ยง,ยงมุมางาเน อีเทบามเมนตยังอยดอกมันตัดเนื้อหักมะกล้วยมันใหญ่มีดสมัดใหญ่งุม,มทงางงุมทางอะไรพี่น้องไก่ละไก่ละไก่สีเหลวละไก่สิเหลวละมีแหนมสิกเบื้งกล้องได้พี่น้องว่าคืางว่ายังบ่โมเมนต์กดท้ายจนเมื่อย์บาดเป็นเสกกองเบิ้องเราโทษกองดินทรายดินขวัว ดีว่าไมเซลฟี่กับขากล้องเอามันน,น,นะนะม่เคยได้มาทานมาเลยตากฝนมากปีสงปีหาก็อ,อกมาถ่ายดดกกระดูกเงียงแตะเงียงเทียมไม้กับขากล้องกับคนละคนละ,คนละอ่านนี้ไว้เสียบใส่กันเนาะนี่หลังจากตัดวีกล้วยมาดนุนไก่เิแล้วแล้วน้อง อันนี้จงต่ตยาวๆไว้บมไดิมเมนอย่าง,างดเยงดยพี่น้องมาเสียไปห้อยลิน้นพอมงามโอได้เงียงเบิ่งดิซึนี่แสงนี้ได้หกวีพี่น้องออันนี่แต่ความจริงได้เจ็ดวีเนาะพี่น้องเะตัดไปบ่มวีหนึ่งแหละตัดไปบ่มแล้วหูเสือหว,ว่าเออมันซุกแล้วครับ มาตัดตัวที่เหลือการเขยอยตัดแบบสั้นเลยกินดนเนี่ยเนี่ยวสิเนี่ยวสิเลยอยู่เลยอยู่พี่น้องส่วนนี้ขเข้าเพลงก็เจ้ามือและเศียรเปรน มาหากินปิ้งกล้วยแทนเขาอลไพี่น้องมาทุกคนตอนนี้สำเร็จการเอาเครือกล้วยลงมาแล้วเนาะแบ่งเป็นวีเป็นวีแล้วต่อไปจะไม่ฮาไปจัดการต้นมันตัดปลายออกแต่ว่ากระจุงลำต้นไว้ให้น้ำของต้นเก่าไปเลี้ยงนันอนดีแทงขึ้นมาใหม่ ขันยามแรงแห่งจำเป็นพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้นยามฝนอยากเอาไว้ก็ได้ไอยากเอาไว้ก็ได้แต่เอาไว้ก็ดีกว่ามันปเปียนท่านหานเหลืออยู่หลายมันนี้เขาเซียนตัดต้นกล้วยที่ยังเหลือออกนะพี่น้องตัดเดี๋ยวๆโซนป่ายมันจงลําต้นค่อนข้างสูงพอสมควร ว่าเป็นบอนเก็บน้ำเก็บธาตุอาหารเอาเลี้ยงนอไมที่ปงออกมาตอนนี้เขาค่อยๆลิ้มตัดใบออกก่อนนะพี่น้อง,เ,งเอาเสียวไปเกือแเบะเกือแพะเกือแพะอาหารเสพของแพะเลยแหละในพี่น้องเลยตัดหญ้านี่เปียหญ้าหวานให้ก็ยังบดสู่ตัดใบกล้วยให้มักแหง ค่อยๆตัดต่อไปน,อน้อ,อ,อน,นี่หอดใบปลายแล้วเคละแล้ววันนี้เขาก็มาตัดลำต้นที่ส่วนทีอ่อนหันหกลงออก่อาพอสมควรพี่น้องใส่มีดบกคมกันเลยเรียบร้อยเรียบร้อยสามอีกหน่อยหนึ่งสาำอีกหน่อยหนึ่ง เบะเบะสมักแฮง้เนงะพี่น้องใบกล้วยนี่ตัดยานี่เปียยานหวานให้ยังบ่มักถอดอตัดเปือใบกล้วยฮ้บางเทีมันหิวแหงเหนียวต้วนกล้วยมาสวยเป็นนั่นสี่หาตอนนึงก็ไปได้กินเกี้ยงคือกัน